ครับก็สวัสดีชาว Fc Mobile ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปสอนหาแต้มหรือว่าหาจิ๊กซอว์ในกิจ ของกอเลียสอีลาดนั่นเองนะทุกคนก็วันนี้ผมจะมาสอนให้ท่านผู้ชมได้รู้กันนะครับสำหรับสายฟรีนะครับว่าจะหาแต้มยังไงนะสำหรับกิจนี้ซึ่ง rate ในการออกแต่ละตัวหรือว่านักเตะอะไรเงี้ย ซึ่งค่อนข้างยากเลยนะเพราะว่ามันเป็นกิจ up over นะครับแล้วก็เรื่องของ rate เนี่ยมันค่อนข้างแย่นะพูดตรงๆนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาบอกเลยนะครับสำหรับสำหรับสายฟรีที่ อยากรู้ว่าจะหาแต้มยังไงได้บ้างนะครับ ในกิจนี้ก็จะมาบอกทุกอย่างทุกวิธีที่หาได้เลยนะทุกคน อันนี้ก็บอกตรงๆเลยว่าไม่โลกสวยนะครับ ผมตี rate ขั้นต่ำหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะตี rate ขั้นต่ำเพื่อ ให้แบบว่า ไม่ต้องแบบว่าเว่นเวอร์ทุกคนคือแบบไม่โลกสวยเลย ตีแบบ rate ตามความจริงนะครับ โอกาสที่เราจะได้เนี่ยเท่าไหร่กันบ้างนะครับ ก็เอาเป็นว่ามาดูกันเลยนะครับ สิ่งที่เรานะครับอันดับที่หนึ่งเลยที่เราควรทำหรือว่าทำได้อย่างสม่ำเสมอก็คือเรื่องของ ภารกิจรายวันนั่นเองนะครับ ก็คือหน้ากิจกรรมนะครับ แล้วก็นี่ภารกิจรายวันตรงนี้สามารถทำได้ทุกวันนะครับณตอนนี้เนี่ยเหลือเวลาอีก ยี่สิบเจ็ด วันนะทุกคนก็เพิ่งรีมาเมื่อวานนะครับ ก็เหลืออีกเวลา ยี่สิบเจ็ด วันนั่นเองนะครับ เราก็ตรงนี้สามารถทำได้ทุกวันเลยนะครับ ก็จะได้ทั้งหมดเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบ แต้มนะครับ ประมาณนี้ถ้าทำทุกวันนะห้ามขาดนะทุกคนสำหรับสายฟรีนะไอ้ต้องแจ้งไว้ก่อนห้ามขาดนะห้ามหยุดทำต้องทำทุกวันนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่สองนะครับก็คือเรื่องของการไต่ rank นั่นเองนะครับ ก็ rank เนี่ยพยายามเล่นให้ขึ้นแชมเปี้ยนให้ได้นะครับ พยายามเล่นให้ขึ้นแชมเปี้ยนเพราะว่าเราเนี่ยจะได้เรื่องของ อ่ารางวัลนักเตะเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นักเตะที่เราจะได้เนี่ยก็คือ สิบสอง ตัวนะครับ อย่างผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับโหมด วี เอส เอ นะครับ นักเตะเนี่ยที่มันจะแจกหรือว่าไอ้การ์ดอะไรพวกเนี้ยเนี่ยทุกคน ร้อยแปด ร้อยสิบห้า ร้อยแปด ร้อยสิบเอ็ด อะไรพวกเนี้ยมันจะเริ่มแจกตั้งแต่ท้ายๆเลยก็คืออันแรกนั่นเองนะครับเนี่ย มันเริ่มแจกตั้งแต่ นี่เลยนะครับ มือสมัครเล่นนะครับก็คือร้อยหกนะอันนี้ก็คือเริ่มต้นจนถึงแชมเปี้ยนนะครับ จนถึงแชมเปี้ยนเนี่ยมันก็จะแจกทั้งหมด สิบสอง ตัว ซึ่งรายละเอียดเนี่ย ผมได้ทำการแบบหาข้อมูลมาแล้วเรียบร้อยนะครับก็ร้อยหก หนึ่งใบนะครับร้อยเจ็ด หนึ่งใบร้อยแปด หนึ่งใบร้อยเก้า หนึ่งใบนะครับ ร้อยหกถึงร้อยสิบห้า สองใบนะครับร้อยเจ็ดถึงร้อยสิบห้า สองใบนะครับร้อยแปด หนึ่งใบ แล้วก็ร้อยแปดถึงร้อยสิบเอ็ด หนึ่งใบ ร้อยแปดถึงร้อยสิบห้า หนึ่งใบ แล้วก็ร้อยสิบถึงร้อยสิบห้า หนึ่งใบนะครับ ซึ่งผมได้ทำการหาข้อมูลมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน รวมกันแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือ สิบสอง ตัวนะครับ คือว่า สิบสอง ใบนั่นเองนะครับ ก็ตี rate ขั้นต่ำเลยนะทุกคน เราก็จะได้ทั้งหมดประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ แต้มนะครับ ทำไมถึงได้มาแค่ สองร้อยเจ็ดสิบ แต้ม ผมก็เอา สิบสอง ตัวนะครับ สามโหมด เอามาคูณ สาม ก็คือ สามสิบหก สามสิบหก ตัวนะครับ ซึ่งเฉลี่ยนักเตะออกมาแล้วเนี่ย อ่า เกณฑ์หรือว่าถ้าเราไปแลกนักเตะเนี่ย ร้อยหก ร้อยเจ็ด เนี่ย เราได้แค่ ห้า แต้ม ร้อยแปด ร้อยเก้า ร้อยสิบ ได้ สิบ แต้ม ซึ่งผมเฉลี่ยคือตีขั้นต่ำมาให้เลยนะครับ มันก็จะได้ทั้งหมด เก้าสิบ แต้มต่อ หนึ่ง โหมด ก็คือโหมด วี เอส เอ นั่นเอง ถ้าเราเล่น ถึงแชมเปี้ยนนะครับ เราจะได้ทั้งหมด เก้าสิบ แต้มเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเราเล่นครบทั้ง สาม โหมดขึ้นแชมเปี้ยนนะครับ ผมก็เอา เก้าสิบ คูณ สาม ก็คือ สาม โหมดนั่นเองเนาะ มันก็จะได้ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ จิ๊กซอว์นะครับ ก็อันนี้เป็นวิธีที่สองนะทุกคนก็คือการไต่แรงนั่นเองนะครับ แล้วก็ อ่า พยายามนะครับทุกคนอันนี้ก็ย้ำนะทุกคนพยายามเล่นให้ขึ้นแชมเปี้ยนให้หมดนะเราจะได้ของรางวัลค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็แจ้งไว้ประมาณนี้นะครับ ก็วิธีที่สามนะครับ วิธีที่สามก็คือวิธีของการเปิดแพ็ค สามพัน เพชรนะครับทุกคน อันนี้ก็ถ้าสมมุติว่าเราเงื่อนไข ถ้าอยากรู้ว่าเราจะเปิดเยอะได้มากแค่ไหน อันนี้ผมทำการหาข้อมูลมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคนที่ อ่าอยากเปิดเพชร เกือบจะทุกวันต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลย ก็คือตีขั้นต่ำให้เลยนะ ถ้าเราอยากมีเพชร เจ็ดหมื่น เพชร อ่า ถามว่า เจ็ดหมื่น เพชรมาจากไหน อันนี้ผมหามาให้นะครับ ก็คือเราต้องมีลีกเลเวลเยอะนะครับ เราก็จะได้เพชร อาทิตย์ละ หนึ่งหมื่น เพชร มันจะให้ทุกๆวันพฤหัสนะครับ ก็คูณสี่อาทิตย์ก็ สี่หมื่น เพชรแล้ว อันนี้ อันนี้แค่ลีกนะทุกคนได้ สี่หมื่น เพชรแล้ว แล้วถามว่า ถ้าเราแล้วอีก สามหมื่น เพชรมาจากไหน ก็คือเราต้องไปเล่นโหมด แรงค์ นะครับ ให้ขึ้น สิบ ดาวทั้งหมดนะครับ สิบ ดาวทั้งหมด ทำไมถึงต้อง สิบ ดาว เพราะว่าถ้า สิบ ดาวเนี่ยเราจะได้เรื่องของตรงนี้นะทุกคน เราจะได้เพชรมา ตีตีซะว่า หนึ่งหมื่น เพชรละกันนะครับ ก็คือเราจะได้ทั้งหมดเนี่ย สามหมื่น เลย ถ้าเราเล่น สาม โหมดขึ้นแชมเปี้ยน สิบ ดาวนะครับ ก็จะรวมกัน เจ็ดหมื่น นะทุกคน ก็เปิดได้ทั้งหมดเนี่ยผมหารคูณบวกลบคูณหารมาให้แล้วมันก็จะได้ทั้งหมด เจ็ดหมื่น เพชรเนาะเอาไปหารแพ็ค สามพัน เพชรนะครับ เราก็จะได้ทั้งหมด ยี่สิบสามจุดสาม หรือ ยี่สิบสาม วันนั่นเองนะครับซึ่งเราจะสามารถเปิดได้ ยี่สิบสาม วันถ้าเรา ไม่เอาไปทำอะไรเลยเปิดแต่แพ็ค สามพัน เพชรทุกวันนะครับ อันนี้ก็ต้องแจ้งให้ทราบนะทุกคนสำหรับคนที่มีลีกเล่นแรงค์สิบดาวทั้งหมด นะครับก็จะได้ เจ็ดหมื่น เพชรชัวร์ๆอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ไม่โลกสวยนะพูดความจริงล้วนๆนะทุกคนอันนี้ก็แจ้งให้ทราบนะเพราะว่าผมกลัวมีคนมาถามนะครับอันนี้ก็เอาข้อมูลมาบอกนะครับว่าจะทำยังไงถึงมี เจ็ดหมื่น เพชรได้อันนี้ยังไม่รวมทำกิจกรรมอะไรเลยนะครับแค่ลีกกับเล่นแรงก็มี เจ็ดหมื่น เพชรได้แค่นั้นนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับ แพ็ค สามพัน เพชรถามว่า rate ในการออกนะครับนี่ผมก็คำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอกาสที่เราจะได้สิบจิ๊กซอว์นะครับก็คือ เจ็ดสิบห้าจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสที่เราจะได้มากกว่าสิบจิ๊กซอว์คือ ยี่สิบสี่จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ rate ออกก็ประมาณนี้แหละผมคำนวณมาให้แล้วเรียบร้อยนะทุกคนก็คือ มันก็อยู่ที่ดวงนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ดวงของแต่ละบุคคลเลยนะครับไม่ว่ากันนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะทุกคนถ้าเปิดแพ็คก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันนะครับ วิธีที่สี่นะครับก็คือเรื่องของต่อเวลาพิเศษนั่นเองนะครับก็คือต่อเวลาพิเศษแพ็ค ห้าพัน แต้มศูนย์หกนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ ผมไม่อ่าสำหรับสายฟรีนะต้องบอกตรงๆว่าทุกวันนี้นะครับกิจเนี่ย มันอ่าบางคนเนี่ยเขาไม่ได้มีตัวย่อยเพื่อไปแลกแต้มเยอะนะครับอันนี้ก็ต้องพูดตามความจริงนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าพยายามนะครับ ไม่ต้องเปิดทุกวันนะครับตรงนี้ต้องบอกแจ้งอย่างนี้เลยนะครับไม่ต้องเปิดทุกวันก็ได้เพราะว่าผมเข้าใจดีว่าสายฟรีมันหาแต้มค่อนข้างยากนะครับจะไปหานักเตะมาย่อยเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าโคตรยากนะครับเพราะว่าสายฟรีก็คือสายฟรีนะเพราะว่าเขาไม่ได้เติมนะครับอย่างผมก็สายฟรีแบบว่าเติม กูจะบอกว่าสายฟรีก็ไม่ใช่เพราะว่าบางทีผมก็เติมแพ็คสิบห้าบาท แพ็คสามสิบห้าเพราะว่าเติมแค่นี้ทุกคนเพราะว่าล่าสุดผมเติมแพ็คเอาแฮมซิกแค่นั้นเองนะครับหลังจากนั้นก็ไม่ได้เติมมาเลยก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกก็มีเติมบ้างเล็กน้อยนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่าแพ็ค ห้าพัน นะครับเรามาพูดกันต่อนะครับก็คือแพ็ค ห้าพัน เนี่ยผมไม่ได้แบบว่าอยากให้เปิดทุกวันนะครับเพราะว่ามันยากจริงๆไม่ต้องบอกตามตรงนะครับเพราะว่า rate ในการออกอะไรพวกนี้มันก็ออกตามนี้แหละนะทุกคนตามภาพนี้เลยนะครับหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบจิ๊กซอว์นะครับก็ได้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งจะออกมันก็จะสุ่มเอานะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกเลยว่าตรงนี้แล้วแต่บุคคลเลยนะครับ ว่าจะเปิดได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ผมขอไม่พูดว่าต้องเปิดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าใครเปิดตรงนี้ได้แบบเยอะๆนะ ตรงนี้คือจุดฟาร์มจิ๊กซอว์เลยก็ว่าได้ เพราะว่ามันได้ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็เผื่อแจ้งแจ้งให้ทราบนะทุกคนสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็คือตรงนี้คือจุดฟาร์มจิ๊กซอว์ดีๆนั่นเองนะครับ ถ้าเปิดได้ทุกวันเนี่ยโคตรดีนะครับ แต่ก็ตามน้ำเลยนะครับ ไม่ต้องเปิดทุกวันก็ได้ เพราะว่าเราคือสายฟรีนะทุกคนอันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวิธีที่สี่นะครับ วิธีที่ห้านะครับก็คืออ่าเรื่องของ Star Pass นั่นเอง เราจะหาแต้มจากนี้ได้ยังไงนะทุกคน ก็คือ Star Pass เนี่ยมันก็จะเป็นเวลหนึ่งนะครับ เวลสุดท้ายคือ เวลหกสิบนะครับ ซึ่งถ้าเราเป็น สายฟรีนะครับก็คือแถวล่างนะแถวล่างทั้งหมด ผมได้ทำการคำนวณมาให้แล้วนะครับ ก็คือเราสายฟรีก็จะได้ทั้งหมด ห้าสิบ แต้มเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าใครเป็นสายเติม pass นะครับ เติม pass อ่าก็จะได้ทั้งหมด สองร้อย แต้มกับตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสายฟรีก็ได้แค่ ห้าสิบ เท่านั้นแหละนะทุกคนก็ประมาณนี้นะสำหรับ Star Pass ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ แค่เล่นเวลหนึ่งจนเวลสุดท้ายเลยนะทำกิจกรรมทำ quest อะไรไปเรื่อยๆนะก็เล่นลงเล่น rank ไปนะครับมันก็จะได้เองนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ วิธีที่ห้านะก็คือเรื่องของ Star Pass นั่นเองนะครับวิธีที่หกนะครับก็คือเรื่องของกิจกรรมรุ่งโรจน์นั่นเองนะครับก็คือกิจของ กอเลียสอีลาสนั่นเองนะครับกดมาที่ กิจกรรมเลยนะครับ ถามว่าได้ยังไงนะครับ ก็คือเราจะได้จาก จากหน้าหลักนะทุกคนหน้าหลักตรงนี้นะครับ เลื่อนมาขวาสุดเลยนะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะให้หกสิบแต้มนะครับ อันนี้ผมก็จะอิงจากสัปดาห์แรกนะครับเนี่ยสัปดาห์ของลิเวอร์พูลมันก็จะมีเรอัลมาดริด บาเยิร์นยูเวนตุสนะก็คือสี่สัปดาห์นั่นเองนะครับผมก็จะอิงจากลิเวอร์พูลเลยนะหกสิบแต้มเท่านั้น มันมีสี่สัปดาห์เราก็เอาหกสิบไปคูณสี่สัปดาห์ อันนี้คือตี rate ต่ำๆเพราะว่าผมยังไม่รู้อนาคตว่าเป็นยังไง แต่ว่าจะคิดให้ไว้ก่อนนะครับ ว่าถ้าเราเล่นตั้งแต่วันแรกจนกิจจบเราจะได้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่า อ่าหกสิบคูณสี่มันได้สองร้อยสี่สิบจิ๊กซอว์นั่นเองนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะ อันนี้ก็ คิดไว้ก่อนเลยนะครับ ได้ประมาณนี้จริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับวิธีที่หกนะก็คือกิจกรรมของรุ่งโรจน์หรือว่ากิจอ่ากอเลียสอีลาสนั่นเองนะครับ วิธีที่เจ็ดนะครับก็คือโหมด Challenger นะครับก็คือเข้ามาที่เล่นนะครับ แล้วก็กดไปที่บันทึกเหตุการณ์นะครับ อ่ะโทษทีครับกดมาที่อีเวนต์สดนะทุกคนแล้วก็นี่เลยโหมด Challenge นะครับ โหมด challenge เนี่ยเราก็จะได้นักเตะเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์ ซึ่งแพ็คเนี่ยไอ challenge Unlimited นะ Ultimate ไม่ใช่ขออภัยครับ Challenge Ultimate เนี่ยมันก็จะเข้าในวันพรุ่งนี้ก็คือวันเสาร์นั่นเองนะครับ อีก ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะทุกคนก็คือกิจนี้นะครับวันเสาร์อาทิตย์มันก็จะให้เราเล่นนะครับซึ่งเราจะได้นักเตะมานะครับ อันนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์มันก็จะให้นักเตะเนี่ยร้อยหกถึงร้อยสิบห้านะครับสองใบต่ออาทิตย์ คูณสี่มันก็จะได้ทั้งหมดแปดใบนะทุกคนอันนี้ก็ แต่ผมก็ตีมาให้ต่ำๆเลยยังไงเราก็ได้ประมาณ สี่สิบ แต้มนะอันนี้ก็คือผมเอา ร้อยหกนะคูณแปดเลยก็คือผมเอาร้อยหกเนี่ยร้อยหกมันซึ่งมันได้แค่ห้าแต้ม อันนี้ก็ตีต่ำๆนะทุกคนประมาณนี้นะครับ ก็ได้ทั้งหมดแค่สี่สิบแต้มหรือว่าสี่สิบจิ๊กซอว์เท่านั้นเองนะครับ ก็วิธีเนี่ย การหาเนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นะทุกคนทั้งหมดแล้วก็ถ้าหากว่า ถ้าผมพูดพูดทั้งหมดไปแล้วมันยังขาดหล่นตรงไหนอีกเนี่ยก็สามารถมาบอกกันได้นะทุกคน แล้วก็ผมจะรวมให้เลยนะครับสายฟรีนะครับสำหรับเกมนี้ถ้าเราเล่นทุกอย่างอย่างที่ผมบอกไว้ เรามาทวนกันดีกว่านะครับภารกิจรายวันเล่นทุกวันนะครับไต่แรงนะเอาแค่ขึ้นแชมเปี้ยนพอนะทุกคน แล้วก็ต่อเวลาพิเศษนะตรงนี้ปล่อยไว้เลยนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะครับ Star Pass นะทุกคนยังไงเราก็ได้ห้าสิบแต้มนะครับสำหรับสายฟรีนะครับไม่ได้เติมพาสเลยนะครับ กิจกรรมรุ่งโรจน์นะครับก็ได้มาสองร้อยสี่สิบแต้มถ้าเรา เล่นกิจกรรมครบนะครับสี่สัปดาห์เนาะแล้วก็เรื่องของโหมด challenge ก็ได้สี่สิบแต้มหรือสี่สิบจิ๊กซอว์นั่นเองนะครับรวมๆแล้วทั้งหมดเราจะได้ทั้งหมดแปดร้อยเจ็ดสิบจิ๊กซอว์เท่านั้นเองนะทุกคนก็ถือว่าอันนี้คือตี rate ขั้นต่ำเลยนะครับ ก็คือตี rate ขั้นต่ำนั่นเองนะทุกคนอันนี้ก็ แล้วแต่บุคคลเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่าเรื่องของอ่าแพ็คเนี่ยแพ็ค สามพัน เพชรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ไอ้แปดร้อยเจ็ดสิบแต้มนี่คือยังไม่รวม สามพัน เพชรนะทุกคน สามพัน เพชรเนี่ยผมแล้วแต่ทุกคนเลยนะว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าผมก็ได้บอกวิธีไปแล้วนะครับว่าถ้าเราอยากอ่าได้เปิดเยอะๆเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างก็คือหนึ่งเลยคือเราต้องเล่น โหมด rank เนี่ยสิบดาว นะครับคือเล่นให้ถึงสิบดาวทั้งสามโหมดเลยเราจะได้ สามหมื่น เพชรมานะครับแล้วก็ลีกนะครับมันก็จะแจกหมื่นเพชรทุกสัปดาห์นะครับอันนี้ก็มันจะแจกสี่สัปดาห์เลยนะครับเราก็ได้ สี่หมื่น สามหมื่น บวก สี่หมื่น ก็เป็น เจ็ดหมื่น อันนี้ก็ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเผื่อลืมนะทุกคน ก็คลิปวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะทุกคนก็ถ้าว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วเจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ